Easy Farm ตัวน้อย Easy Farm ตัวจอยฮ่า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 กด Robux ขาย game pass สุ่มเผ่า วี ซี รับฟาร์ม Easy Farm อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ดีอยู่กับผม Saza กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาล่าไข่อีสเตอร์สิบฟองนะครับ ไข่อีสเตอร์สามารถหาได้จากเครื่อง drop ผลปีศาจนะ เรากดเข้ามาตรงร้านค้านะครับ มันก็จะขายอยู่เนาะ Easter sale จาก สองพันเจ็ดร้อย เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ไข่ก็เกิดแล้วนะ เห็นปะ ไอ้เหี้ยเกิดต่อหน้าเลย ห้า เมตรนะครับ ไข่มันก็จะ drop ประมาณนี้นะ เหมือนผลปีศาจ แต่มันจะให้เราลุ้นนะครับว่าจะมีผลหลักล้านอยู่ในนี้ไหม ถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เอารหัสพี่มา คือรหัสกูจนนะครับ กูไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเก็บผลนะ มันแพงเกินไป ผมคิดว่าเอามาอัดคลิปเดียวมันน่าจะไม่คุ้มนะครับ ผมก็เลยเอารหัสไอกติกมานะ ใครที่ติดตามผมมานานจะรู้นะครับว่ารหัสไอกติกเนี่ยเป็นใครนะ เออช่างมันเถอะ เราจะมาลุ้นกันว่า ฟองแรก เราจะได้อะไร แล้วปุ๊บหุยหุย ฟองแรกได้ฟีนิกซ์ ได้ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ เย้ ได้ฟีนิกซ์หุยเปิดมาฟองแรก ได้แจ็คพอตเลยว่ะ แบบนี้กูต้องไปเติมในรหัสหลักแล้วแหละเอ้ยรอบนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ารหัสน้องผมมันมีผลฟีนิกซ์ยัง มีปะวะ เฮ้ยไม่มีด้วย เออลูกกระจอกผมมันจะเอาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมลองถามก่อนนะว่าน้องเขาจะเอาไหม ไม่เอาครับ โอเค เหมือนน้องเขาจะไม่อยากได้ผลฟีนิกซ์นะครับ งั้นเราเก็บไปเองแล้วกัน โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเร็วๆหน่อยนะครับ ผมก็จะรอผลเกิดนะครับ แล้วก็จะไปเก็บเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันก็เป็นคลิปเก็บผลน่ะ เออ จะอะไรมากวะ ปะ เรารอผลต่อไปเกิดกันเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนผลปีศาจจะเกิดแล้วนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า เมตรจากตรงนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมว่าเกาะนี้แหละ น่าจะไม่ห่างกันมากนะครับ ไหนดูดิมันจะเกิดอยู่ตรงไหน พี่มาแล้วผลปีศาจ ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน อีกหนึ่งร้อยเมตร รอบนี้ทุกคนคิดว่าพี่จะได้ผลอะไร น่าจะได้ผลดีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้ฟีนิกซ์ไปแล้ว เอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง รอบนี้ไข่สีฟ้าเหมือนเดิมเลยปะมันมีกี่สีวะไข่พวกเนี้ย โอ้สีฟ้านวลด้วย ฮัลโหลพวกเองพร้อมยัง น่าจะพร้อมแล้วนะ โอเค เปิดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง เฮือ <laughs> รอบนี้ได้ผลหนามมาแล้วทุกคน มีใครเอาไหม น่าจะไม่มีนะ ไอ้นี่อยากได้อะเอาไปดิ โอเคครับทุกคน เราจะรออีก ยี่สิบห้า นาทีรอผลเกิดนะครับ ไป เฮ้ย ผลปีศาจเกิดแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ เอ้า ไอ้เหี้ยเกิดข้างหลัง บ้าหรือเปล่า เกิดใกล้จังวะ รอบนี้เหมือนเราจะไม่ได้เดินไกลนะครับ โอเค รอบนี้ เดี๋ยวผมให้ลูกกระจอกผมเก็บแล้วกัน ผมเก็บมันดวงซวยนะครับ เอ้ย เอ็งพร้อมยังไอเสือน้อย พร้อมกระโดด อ๋อ เหมือนจะพร้อมแล้วนะครับ เอาเลย เอ้ย เก็บไปแล้ว ได้ผลอะไร โอ้ <laughs> ไม่ต่างกันเลยเฮียเรียกว่าผลเสีย ผลทรายนะครับทุกคน เอามาส่งมา เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้เอง โอเค ได้ผลทรายนะครับ รอบที่สามเนาะ เหมือนวันนี้ดวงเราจะไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่ามันดีแต่เริ่มต้นวะ หลังๆมันก็เกียร์ น่าจะตามสูตรนะทุกคน ไปะรออีก ยี่สิบห้า นาที มาทุกคนผ่านมาอีก ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ผลเกิดเกาะเดิมเลยปะเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า เมตร เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับอ่ะผมว่าเกิดจุดเดิมตรงนั้นหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับ Fast and Furious มาถึงแล้ว อีกร้อยเมตรนะทุกคน เอาไม่ใช่ฝั่งนี้ดีกว่า ข้างบนนั้นเปล่าวะ ผมว่าข้างบนนั้นเหรอ นี่นะครับ ผมว่าน่าจะแถวๆนี้แหละ โอ้ ที่เดิมเลยปะ ที่เดิมเลยนะครับทุกคนตรงเนี้ย ใช่ปะวะ ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะที่เดิมแหละ มาลุ้นกันว่าจะได้ผลอะไร รอบนี้ผมจะเปิดเองนะครับ ผมจะสลับกับลูกกระจอกผมเปิดนะ มาดูกันว่าผมกับลูกกระจอกใครจะดวงดีกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย ผลหลักล้าน ได้อยู่ เฮ้ย ดูดิ ไอเสียน้อยน้อง <laughs> ได้ผลหลักล้านมาทุกคน มันผมจะดวงดีกับลูกกระจอกผมนะครับ เอาเปล่า เหมือนจะอยากได้นะ มึงเอาทุกผลเลยปะเนี่ย เอาไป เออ เอาไปเลย กินให้ดูเลย <laughs> อย่ากินให้เหี้ยผลเสีย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรออีก ยี่สิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห คลิปนี้เรียวๆเลย ไปะ ผลเกิดอีกแล้ว รอบนี้รอบที่สี่นะครับ แปดร้อยเก้าสิบสาม เมตร เฮ้ย มันเกาะนี้ป่าวะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ ไหนลองเดิน อ่า ทางนี้ โอเค น่าจะไม่ใช่เกาะนี้นะครับ เราต้องไปอีกเกาะหนึ่ง ป่ะ นี่มาถึงแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นเกาะแรกจริงด้วย มาดูที่ว่าผลอะไรเกิด แงนอานากานากิยูโน Fast and Furious ดิฟดิฟ Fast and Furious อ้าวเลย น่าจะอยู่ตรงนี้ปะโหขึ้นมาบนสุดเลย อ่า เจอแล้วนะครับ ไข่สีฟ้าเหมือนเดิม สรุปมันมีแต่สีเดียวใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องรอลูกกระจอกมาเปิดนะครับ นี่ลูกกระจอกผมมาแล้วนะครับ มาเร็ว เปิดเลย เดี๋ยวเองมีสูตร อ้าวไม่มีเหรอ อะไรสูตร โอ้โห เปิดแล้ว เย้ได้ผลบุ๊กว่ะ ผลบุ๊กนี่ราคาเท่าไหร่วะ เจ็ดแสนห้าหมื่น น่าจะประมาณนี้ ทิ้งมา ไอ้น้อง เดี๋ยวเองจะเอา โอเค รอบที่สี่มันเราจะได้ผลบุ๊กมานะครับ เอ้ย หรือว่ารอบที่ห้าวะ ผมก็ลืม ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราจะออนรออีก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อรอผลต่อไปเกิดเนาะ โอเค ส่วนรอบนี้ก็ มาทุกคนผลนี้ผลที่หกนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ผลหลักล้านไหมนะปะรอบนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะเกาะที่เรามาแน่เลย ทำไมมันเกิดวนอยู่สองเกาะนี้วะปะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ารอบนี้ไข่สีอะไร หรือมันมีแต่สีฟ้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า มาถึงแล้วนะครับทุกคนเกาะไฮด้าหรือว่าเกาะงูนั่นเอง อยู่ไหนวะ ข้างบนหรือเปล่าน่าจะข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะขี่เงี้ยนๆไปเลย มาแล้วผลปีศาจอยู่ตรงไหนออกมาให้เราเห็นซะดีๆอีกหนึ่งร้อยเมตรออกมาแล้ว รอบนี้ไข่สีเดิมว่ะทุกคนสีฟ้านะครับมันมีแต่สีนี้ป่ะวะเนี่ยผมว่าไม่ใช่ละ น่าจะมีแต่สีนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะเขาว่าเมื่อกี้ลูกกระจอกผมเปิดไปแล้วสาม สอง หนึ่ง เปิดเลย รอบนี้ได้ผลหนามนะครับทุกคนเหมือนเราจะได้ผลเค็มมาหนึ่งผลนะเมื่อกี้ได้ผลดีอยู่เดี๋ยวเราจะรออีกยี่สิบห้านาทีนะครับไป เฮ้ยรอบนี้ไข่ฟองที่เจ็ดแล้วนะครับทุกคนเรามาได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับหวังว่าพี่จะดวงดีได้ผลหลักล้านให้ดีใจนะครับเฮ้ยเหมือนผมจะเห็นละนู่นนู่นนู่นเหมือนลูกกระจอกผมยืนรออยู่นะครับโอ้รอบนี้เกิดจุดใหม่วะทุกคน ใช่ปะเออจุดใหม่แต่ว่าไข่แม่งก็สีเดิมทำไมเขาไม่ทำหลายๆสีปะมันจะได้ตื่นเต้นเวลาเปิดรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกกระจอกผมเปิดนะ มีสูตรเปล่าอ่าเหมือนจะมีสูตรก็คือการเต้นให้ไข่ดูอะ เฮ้ย เฮ้ยเปิดแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย สายฟ้าเหรอเฮ้ยเอ็งเอามาจากกระเป๋าปะเนี่ย ไหนลองทิ้งดิ <laughs> เสร็จกูอุ้ย รอบนี้ได้ผลสายฟ้านะครับผลสายฟ้าราคาเท่าไหร่วะผลสายฟ้าราคาสองล้านเจ็ดแสนนะครับอันนี้ผมไม่ได้จัดฉากอะเดี๋ยวผมทิ้งให้ดูนี่เมื่อกี้มันเก็บไปเลยเนาะไอ้เหี้ยได้ผลสายฟ้า รอบนี้เหมือนลูกกระจอกจะนำผมนะครับผมต้องได้ผลเสียแล้วแหละจังหวะเนี้ยถึงจะแซง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรออีกยี่สิบห้านาทีเหมือนเดิมนะ โอเคครับทุกคนรอบนี้ก็เกิดอีกแล้วนะเหมือนจะไกลหน่อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เมตรนะครับโอ้รอบนี้ผมว่าน่าจะไกลนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าไปทางไหน ไปทางนี้นะครับเหมือนจะเป็นเกาะอ่าเป็นเกาะฮาโลวีนหรือเปล่านะครับอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะขี่เรือไปกันเนาะมาถึงแล้วเกาะเต่าไหนอยู่ดีว่าผลปีศาจมันแอบเราอยู่ตรงไหนนะครับเฮ้ยเจอแล้วไข่สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เอาเก็บ อือหือรอบนี้ ได้ผลสปริงทำไมผมโดนเกียร์จังวะ รออีกยี่สิบห้านาทีนะครับมาดูกันว่ารอบต่อไป เราจะเกียร์หรือไม่ มาทุกคนผลที่เก้าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าอุ้ยเลขสวยนะเนี่ยเดี๋ยวดูที่ไปทางไหนเหมือนจะเดินตรงไปข้างหน้าเรานะครับมาดูกันว่าจะได้ผลหลักล้านไหมรอบนี้เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับคือคนข้างห้องเขานอนหมดละแต่กูโดนด่านะไป นี่มาถึงแล้วนะครับรอบนี้เหมือนจะเป็นเกาะเนยถั่วนะ ถามว่าทำไมพี่ถึงเรียกว่าเนยถั่วก็มันมีแต่ต้นถั่วเห็นป่ะเนี่ยไหนดูดิเอ้ยเจอแล้วนะครับโอ้ยลูกน้องผมมาถึงเร็วจังวะรอบนี้ก็ไข่สีเดิมนะ เอ๊ะผมสุ่มหรือลูกน้องผมสุ่มวะน่าจะลูกน้องผมนะครับว่าไงไอ้หนุ่มมีสูตรหรือเปล่าหรือจะสุ่มเลย โอเคมันเขาจะพิมพ์อะไรไม่รู้นะครับ สุ่มเลย เฮ้ยรอบนี้อุ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมมันดวงดีจังวะเอ็งเอามาจากกระเป๋าปะเนี่ยทิ้งดิ ทิ้ง เอ้ยเสร็จกูอ่าโอเคครับทุกคนรอบนี้เหมือนจะได้ผลหลักล้านอีกแล้วนะผมว่ารอบนี้แอดมินเขาน่าจะปรับเรทให้ผลมันออกดีนะครับโอเคได้ผลได้ฟรีละขอบใจมากรออีกสิบห้านาทีนะครับมาดูกันว่าผลสุดท้ายผมจะได้ผลหลักล้านไหม มาทุกคนผลสุดท้ายนะครับก็คือผลที่สิบในที่สุดผมก็จะได้นอนนะตอนนี้เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยปะไปดูกันว่าผลอะไรเกิดนะครับ เหมือนจะเกิดที่เกาะบิ๊กมัมด้านข้างเลยเนาะ อีกยี่สิบเอ็ดเมตรจะเอ๋เอ้าอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดเองนะครับผมจะปิดตำนาน Saza ดวงเกียร์ ยาตุกติกเปิดเลย อุ้ย ได้ผล love โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็เออไม่ต้องกดหรอกไอ้เหี้ยปิดคลิปละบ๊ายบาย